สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของเครื่องสแกนนิ้วมือนะครับ ที่เป็นตอนที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม อาจจะไม่มีอะไร แต่ว่า สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเอาพนักงานเข้านะครับ โดยปกติพนักงานที่เราเข้าครับ เราสามารถจะเข้าได้ในจำนวนทีละคนก็ได้ ก็คือพิมพ์ใส่ทีละเครื่องก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่เรามีรายชื่อนะครับ เป็นพนักงานเข้ามาเป็นไฟล์ Excel นะครับ ในจำนวนที่มีมากกว่าหนึ่ง เราจะทำยังไงให้มันง่ายในการที่จะเอาเข้ามานะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างไฟล์ชื่อนะครับ ใน Excel นะครับ ที่ได้มีการนำชื่อเข้ามาแล้วนะครับจำนวน ยี่สิบเก้า รายการนะครับ โดยแยกเป็นแบบแบบนี้นะครับ คือช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นรหัสประจำเครื่อง อันที่สองก็คือรหัสประจำตัวพนักงาน ซึ่งอันนี้แล้วแต่ทางลูกค้านะครับ จะกำหนดว่าจะใส่เป็นรหัสพนักงานก็ได้ หรือจะเป็นรหัสเดียวกับรหัสประจำเครื่องก็ได้นะครับ อันที่สามก็จะเป็นรายชื่อพนักงานนะครับ ซึ่งรายชื่อพนักงานมันจะมีปัญหานะครับ ที่ส่วนมากจะเจอก็คือว่าเราจะพิมพ์ชื่อนามสกุลไว้ในช่องเดียวกัน ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาตรงที่ว่า เอ่อ เราจำเป็นที่จะต้องเอามารวมหรือแยกกันนะครับ ซึ่งตรงนี้อันนี้ผมจะลองสอนเทคนิคเบื้องต้นก่อนนะครับ คือโดยปกตินะครับ เราจะใช้แบบนี้ถูกต้องแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องแยกชื่อกับนามสกุลออกจากกันนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ วิธีการทำทำดังนี้นะครับ อ่า อย่างตัวนี้เราจะเอา
หน้ากระขาวเกิน
ชื่อออกมาก่อนนะครับ วางนะครับ แล้วก็นามสกุลไว้ช่องหนึ่งนะครับ
แปลกๆก็ตามออก
นะครับ แค่นี้นะครับ จากนั้นเราต้องการเอาชื่อทั้งหมดออกมา และนามสกุลออกมานะครับ ขั้นต้นนะครับก็คือสามารถกดโดยใช้ Ctrl E เช่นกันด้านนี้เหมือนกัน Ctrl E เห็นไหมครับ เราได้ชื่อกับนามสกุลออกมาจากกันแล้ว อันนี้เป็นวิธีเทคนิคนะครับสำหรับบน Excel นะครับ ที่สามารถนำชื่อหรือนามสกุลออกจากกันได้นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเทคนิคที่ทุกท่านอาจจะยังไม่เคยทราบนะครับ ว่าเราสามารถแยกชื่อกับนามสกุลออกจากกัน โดยไม่จำเป็นต้องพิมพ์นะครับ อันนี้ผมเน้นคำนี้นะครับ ลองใหม่นะครับ ลองใหม่กัน สมมติว่าเราจะเอาออกอีกครั้งหนึ่ง ชื่อนะครับ ไว้ครั้งแรกเราทำก่อน Copy ชื่อและ Copy นามสกุลออกมา จากนั้นลงมาด้านล่างของคำว่าชื่อ กดคำว่า Ctrl E เห็นไหมครับ เราจะได้ เราจะได้ชื่อ ส่วนนามสกุลเรากด Ctrl E อีกครั้งหนึ่ง เราจะได้นามสกุล เห็นไหมครับ สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคของ Excel นะครับผม คราวนี้เราขออนุญาตไม่ใช้นะครับ เราจะลองว่าสมมุติว่าผมเอาออกเลย ผมเอาแค่ รหัสประจำเครื่อง รหัสประจำตัวพนักงาน และก็นามสกุลนะครับ ผมขอปิดนะครับ ขอบอกเคล็ดลับอีกนิดนึงนะครับ เวลาเราเซฟไฟล์ Excel เพื่อนำเข้าตัวโปรแกรมสแกนนิ้วมือ ควรจะนามสกุลเป็น CSV นะครับ ซึ่งนามสกุล CSV นะครับ เราสามารถจะเซฟได้โดยการใช้คำว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น CSV ก็คือ comma define นะครับ อันนี้นะครับ ต้องอย่าลืมนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะมีปัญหาในเรื่องการนำไฟล์ส่งเข้าไปนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเซฟเลยนะครับ ลองปิดนะครับ จากนั้นเราลองไปที่ตรงพนักงานนะครับ เพื่อนำเข้า อันนี้ผมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ในในพนักงานที่นำเข้าครับ จะมีหัวข้อที่ชื่อว่าคำว่า import นะครับ เราสามารถกด import ปุ๊บ จากนั้นนำเข้า ในนำเข้าจะมีการเลือกวิธีการเอาเข้านะครับ ซึ่งเราอาจจะเลือกเป็นแบบ CSV นะครับ เพราะเราต้องการนามสกุลแบบ CSV เข้าไป ไฟล์ที่นำเข้านะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ลองทดสอบ จากนั้นกด next ไป เราจะเห็นช่องเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือช่องที่เป็นช่องประจำรหัสประจำเครื่อง ช่องที่สองคือเป็นช่องรหัสประจำตัวพนักงาน และอันที่สามก็จะเป็นรายชื่อนะครับ วิธีทำนะครับ กดเลือกหนึ่งอันนี้ก่อนนะครับ แล้วกด Auto Fill เข้าไป แล้ว Execute แล้วปิด เห็นไหมครับ เราได้ชื่อรหัสประจำเครื่อง รหัสพนักงาน ชื่อพนักงานเข้าบันทึก เห็นไหมครับ เราได้เสร็จละ แทนที่เราจะต้องมาเสียเวลาในการพิมพ์นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องทำ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นวิธีการง่ายนะครับ ถ้ายิ่งพนักงานมีจำนวนมากเป็นหลักร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะทำวิธีนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับตอนที่สี่นะครับ ที่จะเอาไว้สำหรับการเพิ่มจำนวนของพนักงานเข้าไปให้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดเรามีเพศนะครับ มีคำนำหน้าชื่อนะครับ เราสามารถเอาออกมาได้อีกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมลองทำให้ดูเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่ากรณีที่เรามีรายชื่อนะครับ ให้ออกมาก็สามารถแยกคำนำหน้าคำนำหน้าชื่อออกมาได้นะครับ ไงฝากขอบคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ